ช่วงนี้เป็นข่าวสำหรับน้องๆเด็ก 64 และอยู่ในโซนภาคตะวันออกนะครับ เพราะเป็นการรับ TCAS 64 รอบที่ 2 จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา โครงการรับตรงภาคตะวันออกและเขตพื้นที่เชื่อมโยง โดยมีทั้งหมด 5 คณะได้แก่ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชา คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ ซึ่งเกณฑ์การพิจารณาจะมาจากผลคะแนน GAT และ PAT รวมถึง 9 วิชาสามัญตามสาขาวิชาสมัครกำหนด และผลคะแนน O-NET วิชาภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่า 16 คะแนน รวมทั้งการสอบสัมภาษณ์ รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 20 เมษายน 64 ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Website qa.src.ku.ac.th/admission ครับ